ในการที่อบรมอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนขึ้นมา ในจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับรุ่นที่1เราอบรมไป50คนรุ่นที่2ที่อบรมไป40คนนะครับ รวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมด90คนในจังหวัดนครปฐม ทางกรมประชาสัมพันธ์เองเนี่ยนะครับเราก็ต้องการให้บุคลากรเหล่านี้เป็นสื่อบุคคลนะฮะในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ถ้าหากว่าอปมช.ท่านใดนะครับมีสถานีวิทยุนะฮะก็จะไปชักชวนเพื่อนฝูงนะฮะเพื่อนฝูงก็คือเพื่อนที่เป็นอปมช.เนี่ยนะครับมาจัดรายการวิทยุกันผมเองนะครับนรกิจสถาประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมซึ่ง เป็นผู้ประสานงานอปมช.ก็เลยต้องมาจัดรายการมาพูดคุยกับบรรดาพี่น้องอปมช.ของผมเองเนี่ยนะครับอยากจะกราบเรียนอย่างนี้แล้วกันวันนี้มีผู้ร่วมรายการนะฮะที่เป็นสาวๆอยู่2คนนะฮะก็คือคุณสมศรีเอกาบุญน้องเขาอยู่ที่ บางเลนนะครับอยู่บางเลนแต่ว่ามาเป็นอปมช.ของจังหวัดนครปฐมอีกคนหนึ่งก็คือคุณจิรภารอดเตี้ยงนะฮะเป็นคนที่อยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายที่จะมาร่วมรายการกับเรานะครับก็คือทางด้านของดร.ทองหยาดหนองผือนะครับ ดีกรีปริญญาเอกนะฮะจากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ได้มาเป็นประธานอปมช.รุ่นที่1ด้วยนะครับอ้าวทั้ง3ท่านทักพี่น้องประชาชนหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สมศรีเอกบูลค่ะ
ค่ะ จิรภา เล่าเอี้ยงค่ะ
ครับผมทองหยาดหนองผือครับ
ครับช่วงนี้นะครับผมก็มีข่าวคราวต่างๆนะครับที่จะยินดีเลยที่จะนำกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับก็
ท่านผู้ฟัง
ฟังสักนิดหนึ่งฟังเสียงหวานๆเลยครับท่านฟังครับ
เชิญครับ
จังหวัดนครปฐมนะคะ ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ นายวันชาติวงศ์ชัยชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่า ในวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2556 เวลา 17:30 น.นะคะ จังหวัดนครปฐมขอเชิญเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ณ พระราชวังสนามจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนครชาติ ซึ่งในขณะนี้กรมศิลปากรนะคะได้จัดตั้งงบประมาณโดยนำบูรณะซ่อมแซม ณ สำนักช่าง10หมู่ อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม โดยดำเนินการซ่อมแซมโครงสร้างอาคารที่เป็นไม้และไม้
ก็จะไปเห็นเลยครับว่า ตรงนั้นนะครับผมประทับใจอยู่เรื่องเดียวเรื่องของธงชาติไทยฮะ
ครับ
ธงชาติไทยเนี่ยที่เขาจัดแสดงในนิทรรศการเนี่ยนะฮะ
ครับ
ธงชาติไทย ธงแรกเลยนะฮะเป็นธงสีแดงนะฮะรูปจากธงอยู่พอถัดมานี่เป็นธงชาติไทยเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นธงที่มีรูปช้างเผือกเนี่ยอยู่ตรงกลางธงแต่ขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับแล้วต่อมาก็เป็นธงชาติไทยที่มีสีแดงกับสีขาว
ครับ
ถัดมาก็เป็นธงไตรรงค์ในปัจจุบันนะ
ปัจจุบัน
มีเพิ่มแดงขาว น้ำเงิน
น้ำเงิน
นะครับอันนี้น่าสนใจถ้าใครไปดูวิวัฒนาการของธงชาติไทยเนี่ยนะครับเชิญชมได้เลยที่พระราชวังสนามจันทร์นะ
ครับ ครับ
วันนั้นท่านประทับใจเรื่องอะไรที่ไปดูงาน
ผมเข้าไป2 ปีแล้วผมไม่เคยเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับวันนั้นผมเข้าไปรู้สึกว่า ผมดีใจแล้วก็เป็นเกียรติประวัติในตัวผมเองว่าเราเคยได้เข้าไปดูใน
ครับผม
สิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับตั้งแต่พระมหากษัตริย์ตั้งแต่ท่าน
ครับผม
สร้างวังมา
ครับผม
อุปกรณ์ต่างๆที่ท่าน ที่ใช้ทรงใช้เนี่ยท่านเอามาโชว์ไว้เยอะแยะเลยนะครับตรงนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ตรงนี้นะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ครับ
อยากใกล้เกลือกินด่าง
ใช่
<laughs> ก็คือหมายว่ามีของดีอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์เนี่ยเราอยู่ใกล้ๆเราอยู่ใกล้ๆก็ขอเชิญไปชมกัน
<laughs> อยู่ที่ข้างๆเรานี่เอง ใช่ครับ
ระบายน้ำที่ติดตั้งเพิ่มที่วัดลานตากฟ้า
นะฮะ
จากนั้นเสด็จทอดพระเนตรการขุดลอกดูแลรักษาคลองโรงเจ และคลองปฏิรูปตามลำดับ และเสด็จไปยังธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชและโรงสีชุมชน หมู่ที่ 2 ตำบลลานตากฟ้า เพื่อพระราชทานเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์และเครื่องตีดิน ซึ่งผลิตโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้จัดกิจกรรมคนไทยหัวใจสีขาว ร่วมต้านยาเสพติด ภายใต้คำขวัญยาเสพติดจะพินาศคนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน จังหวัดนครปฐมจึงรณรงค์ ให้ทุกคนสวมเสื้อสีขาวร่วมแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์
จัดที่บริ
โดยมีการเดินขบวนรณรงค์ของนักเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย โรงเรียนราชินีบูรณะ โรงเรียนเทศบาล 1 วัดพระงาม โรงเรียนเทศบาล 3 สักกะเทียม และวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม จำนวน 1,000 คน เดินจากหน้าพระพุทธรูปศิลาขาว มายังลานพระร่วงโรจนฤทธิ์ มีกิจกรรมของฝ่ายปกครอง พัฒนาชุมชน